สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ความสุขทาโร่ช่องความสุขทาโร่ช่องของแม่หมอหัวโตนะคะแม่หมอความสุขหัวโตนั่นเองแม่หมอที่มีพลังบวกพลังงาน energy ออร่าส่งให้ทุกคนนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายเสมอทุกการอ่าน random ของแม่หมอนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณผู้ติดตามใหม่และติดตามเก่าขอให้บุญอานิสงส์นี้นะคะจงทำให้พวกท่าน มีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปวันนี้เป็นวันพระนะคะแม่หมอก็ไปทำบุญตอนเช้าแล้วเนาะใส่บาตรตอนเช้าน้ำผึ้งข้าวโพดแล้วก็มันนะคะสามรูปนะคะกับพระสามรูปนะคะก็ ส่งบุญให้กับทุกคนเลยนะคะเผื่อบางคนไปทำงานแล้วไม่ได้ใส่บาตรก็ นึกจิตอธิษฐานเอานะคะแม่หมอแผ่บุญกุศลให้ทุกคนเลยแล้วก็นั่งสมาธิด้วยนะคะ โอเคค่ะวันนี้ทุกคนเห็นนี้ไหมคะเราจะมาทำแรนดอมนะคะกำแพงบุญกำแพงบุญของคุณนะคะได้เปิดให้คุณได้รับสิ่งใดหรือยังนะคะได้เปิดโอกาสหรือเปิดอะไรเหมือนทุกคนจะมีบ้านใช่ไหมคะบ้านก็มีกำแพงประตูใช่ไหมคะอันนี้เราเรียกว่ากำแพงบุญ แรนดอมหัวข้อนี้ก็คือกำแพงบุญนะคะของคุณได้เปิดออกให้คุณได้รับสิ่งใดบ้างหรือว่าได้เปิดออกบ้างหรือยังถ้ายังไม่ได้เปิดออกก็ขอให้แสดงที่ไพ่นี้นะคะหรือถ้ามีวิธีแก้ไขก็ให้ออกในไพ่ใบนี้กองนี้นะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกๆท่านเลยนะคะเข้ามาชมแรนดอมนี้ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ค่ะโอเคค่ะนะคะแม่หมอขอสับไพ่ก่อนนะคะนะคะกำแพงนะคะบุญที่คุณจะได้รับเปิดออกหรือยังนะคะ เลื่อนประตูให้ให้ให้ผู้ชมทุกคนหรือยังนะคะขออนุญาตดูตัวตนของทุกท่านก่อนนะคะว่านะคะจิตใจวันนี้โอ้โห สิ่งเก่าๆนะคะสิ่งเก่าๆ แล้วก็ The Magician คุณสามารถ เล่นแร่แปรธาตุได้นะคะนี้กำแพงบุญของคุณมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์คอยเป็น The Magician นะคะเป็นคนที่แบบว่า สะสม สะสม สมบัติให้กับคุณนะคะนี่คือสมบัติคุณเรา คุณสามารถเสกได้อย่างเช่นปรารถนานะคะอ่ะเราจะมาดูนะคะว่ากำแพงบุญของคุณนะคะได้เปิดให้คุณได้รับสิ่งใดหรือยังไม่เปิดก็ให้ออกมาที่ไพ่ใบนี้นะคะ ขอครูบาอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะ นะคะ สี่เหรียญนะคะ ท่านเปิดแล้วบางคนก็ยังไม่เปิดนะคะ ท่านเปิดแล้วแต่คุณมองไม่เห็น เพราะอะไรมีเขาเรียกว่าบุญมีแต่กำบังอะค่ะ บุญมีแต่กำบัง ท่านเปิดให้แล้วแต่เปิดออกไม่มากนะคะ คุณยังไม่เห็นหรอก เพราะ ดูตาคุณนะคะ เนี่ยนะคะ สินทรัพย์ของคุณบุญของคุณ สิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ตรงนี้ แต่คุณมองไม่เห็นเพราะว่า อ่า เขาเรียกว่ามีอะไรบังตาคุณอยู่นะคะ แสดงว่ายังไม่เปิดให้คุณนะคะ บอกเลย ถ้าเมื่อไหร่เปิดนะคะ คุณถึงจะเห็นเงินที่อยู่ตรงหน้านะคะ อันนี้ท่านยังไม่เปิดนะคะ ทำไมล่ะคะ ขออนุญาตนะคะ ต่อเลยค่ะนะคะ ไพ่ใบแรก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ รู้รู้แล้วนะคะ The Hierophant นะคะ The Hierophant คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณได้ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ให้คุณไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ถูกที่ถูกทาง คุณเห็นอะไรนี้ไหมคะ ว่าคุณต้องไปขอที่ไหนนะคะ คุณได้ทำบุญ คุณมีแต่ขอแต่คุณไม่เคยทำบุญเผื่อแผ่อะไรเลยนะคะ คุณบางท่านนะคะ ก็ทำแต่ไม่รู้ว่าวิธีการทำบุญอะทำถูกหรือเปล่านะคะ อ่ะนะคะ The Hierophant ท่านอยู่ข้างๆคุณนะ เทวดาประจำตัวคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ท่านอยากจะเก็บให้คุณเยอะๆ ดูดิ คุณรอรับ คุณยังไม่ได้รับนะคะ เนี่ยคุณรอรับยังไม่ได้รับ อยู่ในมือของท่าน อยู่ในมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เก็บ พยายามเก็บมาให้คุณนะคะ คุณก็รอรับ ทำไมคุณยังไม่ได้ ถ้าคุณได้นะคะ อันนี้คือนะคะ สิ่งที่คุณขอแต่ท่านยังไม่ให้คุณนะนะคะ เดี๋ยวเราจะทำยังไงนะคะ Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบนะคะ หมายความว่า คุณจะต้อง คุณมีการต่อสู้ คุณต้องชนะใจตัวเองก่อนนะคะ คุณจะถึงจะได้รับนะคะ คุณจะถึงจะได้รับ คุณต้อง คุณเป็นคนนักสู้อะ อะนะคะ คุณสู้ไม่ยั้งอยู่แล้ว แต่ว่าการสู้ของคุณบางทีก็สู้แบบ สู้แบบไม่รู้เรื่องอะค่ะนะคะ ท่านบอกว่าให้รอนะคะ สี่ดาบ นะคะ รอ แล้วทำยังไงถึงจะได้คะ รอนะคะ รอนานไหมนะคะ กำแพงบุญนี้ถึงจะเปิดนะคะ รอนานไหม กำแพงบุญนี้ถึงจะเปิด รอ ตึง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  รอ คุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่เลย นี่คือหนึ่งเหรียญนะคะ คุณต้องรออยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้มามันช่างยิ่งใหญ่นะคะ Two of อุ้ยขึ้นดาบเยอะมากเลยนะคะ คุณเป็นคนลังเล คุณเป็นคนที่โลเลใจโลเล ไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลยนะคะ ใครบอกไปไหนก็ไป พอมีคนบอกว่าอันนี้ดีก็ไปทำ อันนี้ไม่ดีก็ไม่ทำ ไม่ทำต่อเนื่องอะค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่มีความมั่นคงในจิตใจ ไม่ใช่มั่นคงในชีวิตนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีความมั่นคงในจิตใจแบบว่า ประมาณว่าขอโทษค่ะ มันอาจจะสั่น เดี๋ยวแม่หมอขอปรับเลนแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะ ขอปรับเลนแป๊บหนึ่งนะคะ มันอาจจะสั่นแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยหนึ่งเหรียญมาหาคุณแบบมาหาคุณเลยนะคะ เนี่ยหนึ่งเหรียญมาหาคุณเลยนะคะ ท่านบอกว่ารอแล้วคุณจะได้โชคลาภอีกนานไหมคะนะคะ ท่านบอกว่าอาจจะเป็นสองวันหรือว่าสองเดือนนะคะ เพราะว่าใจคุณไม่นิ่งอะค่ะนะคะ ใจคุณไม่นิ่งเลยนะคะ ใจคุณไม่นิ่ง ท่านก็เลยลองใจคุณอยู่ แล้วเราจะบอกวิธีการที่คุณจะได้ทรัพย์มาเร็วๆนะคะ กำแพงบุญคุณจะเปิดเร็วๆ เดี๋ยวแม่หมอจะแนะนำนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ ให้กำแพงบุญของคุณได้เปิดออกเร็วๆเนาะนะคะบางคนบอกบอกเลยแม่หมอบอกเลยบอกเลย นี่แสดงว่าใจเราไม่นิ่งแล้วนะ ที่แบบว่าอยากให้แม่หมอบอกเร็วๆอะไรเงี้ย แสดงว่าจิตไม่นิ่งนะนะคะ ต่อเลยนะคะ แม่หมอจัดไพ่อยู่ค่ะนะคะ ให้ทุกคนเห็นนะคะ ท่านบอกอุ้ยเราบอกแล้วอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ เดอะซันขึ้นมานะคะ อย่าลังเลเลยนะคะจงมั่นใจจงเป็นคนที่หนักแน่น คุณอ่ะเป็นคนไม่หนักแน่น เมื่อคุณได้แล้ว คุณก็จะแบบเป็นเหมือนเดิม ชอบ ชอบเป็นคนชอบขออะค่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อได้แล้วก็ใช้หมดไปแบบนี้ค่ะ ท่านเลยไม่อยากจะให้คุณนะคะ ท่านเลยไม่อยากจะให้คุณ เตรียมตัวเฉลิมฉลองแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณรอเป็นนะคะ คุณจะได้โชคก้อนใหญ่ เป็นโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ แล้วนะคะ เดอะซันเปิดแล้วชีวิตใหม่ความสำเร็จ สิ่งที่คุณปรารถนา เตรียมตัวเฉลิมฉลองนะคะ สามไม้เท้าความสุขรออยู่ข้างหน้า สามไม้เท้าจ้า ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ รออยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ เรามาดูต่อนะคะนะคะ แล้วไงต่อคะ ความสุขเตรียมตัวเฉลิมฉลองงานใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำบางคนมีงานใหม่เข้ามาเป็นงานที่มีความสุขนะคะ ห้านะคะ ห้าไม้เท้า บางคุณคุณบางคนนะคะ มีความขัดแย้งในที่ทำงานด้วยนะคะ มีความขัดแย้งในที่ทำงานด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นห้าไม้เท้านะคะ มีความขัดแย้งนะคะบางท่านนะคะ ได้งานใหม่ ได้มีชีวิต งานสองงานสามขึ้นมานะคะ ต่อไปเลยค่ะนะคะ บางท่านมีความขัดแย้ง แปดไม้เท้า ความสุขในการทำงาน การขยายเดินทางเห็นไหมคะ เมื่อพ้นกำแพงของคุณได้เปิดแล้วนะคะ กำแพงของคุณได้เปิดแล้วนะ นะคะ เห็นไหม คุณเดินไปไหน เดินอย่างสบาย ไม่มีติดขัดอะไรเลย การงานก็สบายขึ้น เมื่อคุณลดความขัดแย้งในที่ทำงานได้นะคะ ดูตัวตนของคุณ โอ้โห นะคะ มันได้จบลงแล้วค่ะนะคะ ตัวตนของคุณคือทำงานหนักสิบไม้เท้า เหมือนคุณอยู่ในเหวนะคะ เหมือนคุณแบบเดินตกแบบโดนปิดหูปิดตาโดนทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนแบบตาบอด ขออนุญาตค่ะ ตาบอดเดิน เดินข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่รู้เส้นทาง เพราะว่ากำแพงบุญ คุณอยากได้เหลือเกิน คุณทำงานหนัก แต่คุณอยากได้เงินเยอะก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอยากได้ทรัพย์สินมาช่วยเหลือจุนเจือ หรืออะไรการงานอยากได้แบบการงานมั่นคงตัวตนของคุณคือช่วงเวลาเนี้ยนะคะ คุณมันจบลงแล้วสิบดาบ เอ้ยโทษทีค่ะ ไม่ใช่สิบดาบ สิบไม้เท้าคุณเหนื่อยกับการทำงาน แต่ตอนนี้การทำงานเริ่มดีขึ้นนะคะ เพราะว่า มันเปิดแล้วนะคะ นี่คือนะคะ แปดไม้เท้านะคะ ที่ผ่านมาคุณมีความขัดแย้งในที่ทำงานด้วยนะคะ แล้วก็เดอะซันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ชีวิตนับจากนี้กำแพงบุญนะคะ โหไพ่ดาบออกมาเยอะเลยนะคะ นะคะ สามดาบนะคะ คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจ ชอกช้ำใจมากนะคะ นี่คือสามดาบ คุณรู้สึกเจ็บชอกช้ำใจมากแล้วไงต่อคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาไหมคะ กำแพงบุญโชคชะตานำพานะคะ อุ๊ยโทษค่ะ ชีวิตใหม่เดอะสตาร์ คุณจะได้รับแน่นอนนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณเจ็บเหลือเกินสามดาบ เจ็บช้ำถ้าใครมีความรักก็คืออกหักนั่นเองนะคะ แล้วก็ The Fool คุณจะได้รับความเป็นอิสระนะคะ The Star คือชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้วนะคะ The Fool ความเป็นอิสระนะคะ แล้วไงต่อคะ Hanged Man รออีกแล้ว Hanged Man กับสี่ดาบบอกว่ารอนะคะ รอนานไหมคะนะคะ Hanged Man บอกว่ารอ รอจนเป็นเถาวัลย์แล้วเนี่ยนะคะ รอโอกาสใหม่ๆนะคะ สิ่งใหม่ๆ แต่ The Sun เปิดแล้วไม่ต้องกลัวนะ จัสมิน สิ่งที่คุณร้องขอกำลังเดินทางมาหาคุณจ้านะคะ สิ่งที่คุณโหยหา สิ่งที่คุณร้องขอกำลังมาหาคุณนะจ๊ะนะคะ กำลังเดินทางมาหาคุณเลยนะคะ คุณปรารถนาสิ่งใดเล่ามีหรือถ้า ถ้าคุณทำดีคุณจะไม่ได้ดีนะคะ ราชินีถือเหรียญ คุณต้องการเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยเป็นราชินีถือเหรียญนะคะ ความปรารถนาของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณต้องการมีโชค มีเงิน มีทรัพย์ เป็นดั่งเช่นราชินีถือเหรียญก็คือความสุขสบายนะคะ มีพรั่งพร้อมทุกอย่างนะคะ สมปรารถนาในใจคุณ นะคะ บางคนแล้วจะได้รับไหมคะนะคะ ได้รับท่านบอกว่ารอนะคะ แต่จะรอวิ Page of นะคะ คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ Page of Pentacle คุณจะได้รับนะคะ เงินที่ลอยมาจากฟากฟ้า อยู่แค่เอื้อม อยู่แค่คืบมือเดียวนะคะ บางท่านนะคะ เป็นคนที่แบบว่าชอบทำงานตั้งแต่เด็กเก็บหอมรอมริบตั้งแต่เด็กนะคะ มาแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยอะไรบางอย่างทำให้คุณ Tower ดีใจด้วยค่ะ Tower ไม่ใช่ไพ่ร้ายนะคะ Tower บอกว่า สิ่งที่มีปัญหา สิ่งที่มีปัญหาเนี่ยกำแพงที่ขวางกั้นคุณระหว่าง นี่คือกำแพงบุญนะคะ นี่คือกำแพงบุญ สิ่งที่ขวางกั้นคุณอยู่ได้พังทลายลงแล้ว เปิดแล้วค่ะ กำแพงบุญของคุณได้เปิดออกแล้วนะคะ กำแพงบุญของคุณจบแล้วค่ะนะคะ ได้เปิดออกแล้ว เปิดแบบออกออกกระทันหันด้วยนะคะ จาก The Hangman จากแบบคุณเจอหนักมากเลย The Emperor ใครจะเป็นเศรษฐีฉันละสิฉันละสินะคะ ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่ The Emperor ราชาจักรพรรดิ ถ้าคนต้องการเจอคนดีๆนะคะ คุณจะได้เจอคนดีแน่นอนเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย แต่ถ้าใครมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะ กำแพงบุญของคุณได้เปิดแล้วนะคะ The Emperor นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนอะไรก็ตามนะคะ กำแพงบุญของคุณได้เปิดแล้วนะที่นี้นะคะ อุ้ยดีใจด้วย เปิดแล้วเปิดแบบออกมาแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะทุกคน รู้ปะ Emperor เลยนะ ละจักรพรรดิเลยนะคะ ทุกคน เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ แล้วก็ห้าดาบนะคะ ห้าดาบคือที่ผ่านมาคุณผิดหวังเสียใจมากๆเลยนะคะ คุณมีความผิดหวังเสียใจมากๆนะคะ ชอกช้ำระกำใจแทบจะแบบ คนอื่นทิ้งคุณไปแล้ว ทิ้งดาบไปแล้วอ่ะ แต่คุณเหลือคุณคนเดียวแม้จะเหลือแค่ดาบเดียวนะคะ ที่อยู่ในมือคุณก็ไม่ย่อท้อที่ผ่านมาเช่น และนะคะ ความสุขสบายต่อจากนี้จะเป็นของคุณแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะ สิบถ้วยจน จนมีความสุขจนสิ้นอายุขัยเลยนะคะ ความสุขสมบูรณ์มาหาคุณแล้วนะคะ นะคะ กำแพงบุญคุณได้เปิดลงแล้ว เปิดแบบกระทันหันด้วยนะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ แปดดาบนะคะ คุณถูกนะคะ คุณถูกมัดมือมัดเท้านะคะ คุณก็สู้นะ แต่คุณก็ยังถูกมัดมือมัดเท้าอยู่นะคะ เห็นนกแสกไหมนะคะ นกแสกเป็นนกที่แบบยังไม่ปล่อยคุณออกมานะคะ ทั้งที่แบบว่าแสดงว่าก็ยังมีเจ้ากรรมนายเวรยังไม่ปล่อยคุณอยู่นะคะ นะคะ นกแสกคือเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ยังไม่ปล่อยคุณออกมานะคะ เรามัน หูดาบหมดเลยนะคะ เก้าดาบนะคะ คุณเป็นคนคิดมากคิดเยอะด้วยแหละ คุณไม่ปลดปล่อยตัวเองก็ได้นะคะ สิ่งที่มันทำร้ายคุณ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของตัวเองนะคะ นะคะ ปลด ปลดปล่อยตัวเอง สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณปลดปล่อยความคิดมากคิดเยอะนะคะ คุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆนะคะ นี่คือคาถาวิเศษ นี่คือหนึ่งไม้เท้า ไม้เท้าที่แสนวิเศษ คุณสามารถเนรมิตดูนะคะ ดูหัวไม้เท้าดิคะ เป็นเพชรทั้งนั้นเลยนะคะ ชีวิตคุณเสกได้นะคะ เพราะคุณคือ The Magician ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ แล้วไงคะ กำแพงคุณเป็นยังไงคะ ราชินีถือนะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ นะคะ ก็คือว่าคุณเตรียมตัวรับภาชนะ คุณเป็นคนที่หิวใจตัวเองได้เก่งมาก และหิวใจคนอื่นได้ แล้วคุณก็เตรียมภาชนะรองรับไว้แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณได้เตรียมภาชนะไว้แล้ว แต่อุปสรรคของคุณเยอะเหลือเกินนะคะ ไพ่กองนี้รู้สึกว่าจะมีอุปสรรคเจอ แต่ว่ามันจบแล้วนะคะทุกคนนะคะ เพราะมันขึ้น The Tower ดูนะคะ เราให้ดูไพ่ไพ่ร้ายของคุณนะคะ ไพ่ลางร้ายของคุณนะคะ แต่ว่ามันจบไปแล้วนะคะ ห้าดาบ เป็นคนที่เจอใครไพ่ใบนี้ท่านออกมาบอกว่า สิบ เป็นไพ่ที่เจออุปสรรคเยอะมากนะคะ สี่ไม้เท้าไม่ใช่ไพ่ สี่ดาบไม่ใช่ไพ่ร้ายนะคะ สี่ดาบเป็นไพ่ที่บอกให้รอเฉยๆนะคะ แล้วก็เราเปิดไพ่มานะคะ เราเพิ่งเห็นไพ่กองนี้แหละที่มีนะคะ โอเค อ่ะ นะคะ สองดาบนะคะ สองดาบนะคะ แปดดาบ เก้าดาบ The Tower The Hangman สิ่งไม่ดีจบลง พอ The Tower นะคะ อ่ะ Hangman บอกว่าให้รอ คุณเจ็บมาเยอะนะคะ เจ็บมาเยอะ คุณดูนะคะ สองดาบ ห้าดาบนะคะ แปดดาบ เก้าดาบนะคะ แล้วก็นะคะ ห้าไม้เท้าความขัดแย้งในที่การงานนะคะ แล้วก็ สิบไม้เท้า ทำงานหนักเหมือนตก ตกอยู่ในนรก แล้วก็ Hanged Man บอกว่าให้รอ Hanged Man บอกว่าให้รอ แล้วก็สุดท้ายขึ้น The Tower ซึ่งมันได้จบลงแล้วนะคะ คุณเจอหนักหนาทั้งแปดดาบ ทั้งเก้าดาบ ทั้งห้าดาบ ความล้มเหลวในชีวิตนะคะ ความขัดแย้งในที่ทำงานนะคะ แล้วก็สิบไม้เท้าทำงานหนักเกิดความขัดแย้ง บางคนโดนออกจากงานด้วยซ้ำ แล้วก็บอกให้รอ และรอแล้วมันก็ขึ้น Tower แสดงว่ามันจบแบบกระทันหัน จบ จบแบบไม่คุณไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ บางท่านได้จบลงแล้วกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ นี่คือไพ่ร้ายของคุณ บางคนได้จบลงแล้วนะคะ แล้วคุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีความสุขในงานใหม่นะคะ มีความสุขในงานใหม่นะคะ เพราะมันขึ้น The Sun นะคะ ขึ้น The Sun แล้วขึ้น The Star ชีวิตใหม่ของคุณเริ่มขึ้นแล้วนะคะ กำแพงบุญคุณยังไม่เปิดนะคะ กำแพงบุญคุณยังไม่เปิดนะ ท่านบอกว่าให้รอนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้รอนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้รอ ท่านยังไม่ประทานให้คุณนะคะ แต่สิ่งใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นแล้ว เพราะมันขึ้น The Sun The Star งานใหม่เตรียมตัวเฉลิมฉลอง แล้วถ้าคุณรอให้เป็นเย็นให้พอ Judgment สิ่งที่คุณร้องขอกำลังจะมา คุณจะได้โชคลาภนะคะ โชคลาภและมีความมั่นคงนะคะ ความมั่นโอ้ อันนี้สามดาบด้วย โอ้ย ไพ่ ไพ่ร้ายขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แสดงว่ากำแพง ไพ่สิ่งไม่ดีเยอะมากเลย นะคะ คลิปนี้นะคะ คลิปนี้สิ่งไม่ดีเยอะมาก เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ อ่ะ นะคะ คุณปรารถนาอยากได้เหรียญชีวิตพรั่งพร้อมทุกอย่างนะคะ แล้วก็ The Emperor นะคะ The Emperor นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ นะคะ คุณร้องขอนะคะ ให้กำแพงบุญคุณเปิด คุณร้องขอให้กำแพงบุญคุณเปิดนะคะ แต่กำแพงบุญคุณยังไม่เปิดนะคะ ท่านบอกว่าให้รอนะคะ รอ คุณก็นั่งรอเหมือนรออะไรสักอย่างนะคะ รอความหวังนะคะ เป็นคนที่รอเป็นนะคะ แล้วคุณจะได้รับมันอยู่แค่เอื้อมนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระนะคะ คุณเป็นนักต่อสู้นะคะ คุณเป็นเดินหน้าอยู่แล้ว คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ The Sun ชีวิตใหม่ของคุณเกิดแล้วนะคะ เป็น The Star นะคะ ความสำเร็จการงานก็จะเกิดขึ้นนะคะ จะมีความสุขในด้านการงาน สิ่งที่คุณร้องขอเรารู้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ Judgment คุณร้องขอโชคลาภ คุณจะมีโชคมีชะโทษที มีโชค มีลาภน้อยมากขึ้นอยู่กับตัวคุณ บุญบารมีนะคะ นะคะ แล้วท่านบอกว่า ให้คุณนะคะ อ่าอันนี้ชีวิตคุณจะมีความสุขเมื่อคุณทำสิ่งนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้ไหว้พระแม่ธรณีปีนี้เป็นปีของแม่พระธรณีนะคะให้คุณนะคะไปไหว้แม่พระธรณีหรือไหว้ที่บ้านก็ได้นะคะจุดธูปนะคะเสิร์ชหาในข้อมูลได้นะคะถ้าไปไหว้พระแม่ธรณีเพราะพระแม่ธรณีคือ ปีหกเจ็ดนี้เป็นปีปีของเทพนะคะก็คือพระแม่ธรณีกับ พระครุฑแต่สำหรับเรานะคะเรา ตอนนี้เราบูชาพระแม่ธรณีอยู่เนาะเราก็อยากให้ทุกคนนะคะ บอกนะคะกราบไหว้คนใดที่ยังไม่ทำบุญให้กับพระแม่ธรณีไปขอพระแม่ธรณีแล้วคุณทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะขัดสนเรื่องอะไร นะคะจุดธูปที่บ้านก็ได้มีคาถาเสิร์ชหาข้อมูลนะคะ คุณจะมีชีวิตใหม่ เป็นทั้งราชินีถือเหรียญเป็นทั้ง The Emperor มีความ มีความสุขสบายได้ทั้งโชคลาภถ้าทำเร็วก็ได้บุญเร็วนะคะ พระแม่ธรณีบีบมวยผม นะคะ เพราะว่าเรารู้เลยว่าเนี่ย แต่ว่ามันจบแล้วล่ะค่ะแต่กว่าจะจบมันก็เยอะมากเลยนะคะอุปสรรคปัญหาของคุณแต่คุณเป็นคนเก่งมากเลยนะคะคุณไม่ย่อท้อนะคะเนี่ยค่ะนะคะ เจ็บมาเยอะนะคะแล้วทีนี้นั่นแหละค่ะ อย่าลืมนะคะไปทำบุญก่อนที่อะไรจะ เป็นหนักกว่านี้นะคะไปทำบุญหยุดทำบุญอยู่ที่บ้านนั่งสมาธิก็ได้นะคะหรือใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าใส่บาตรแล้วก็ กรวดน้ำให้พระแม่ธรณีบอกพระแม่ธรณีเจ้าขาแล้วเราก็ตอบว่า ว่าไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นพระแม่ธรณีโดยตัวเองเลยค่ะนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะก็ไปไหว้พระแม่ธรณีนะคะแล้วก็ก้มกราบเอาแบบว่า เอาหน้าผากตัวเองอะแตะถึงพื้นเลยนะคะแล้วก็ ลูกมาอยู่ในพื้นปัจจุบันนี้ลูกมาอยู่ภาคพื้นบนพื้นดินเป็นมนุษย์โลกปัจจุบันแล้วลูกขาดอะไรก็ว่าไปขอให้ลูกได้รับสิ่งนี้สิ่งนี้ขอพระแม่ธรณีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปไป search หาก็ได้นะคะข้อมูลมันเยอะนะคะ มันไม่เหนือบ่ากว่าแรงของทุกคนหรอกค่ะที่จะ search หาถ้าคุณอยากปลดปล่อยตัวเองให้พ้นเร็วคุณก็ทำตามที่แม่หมอบอกนะคะอ้อแล้วแม่หมอก็ อาจจะเป็นถ้าใครโชคดีนะนะคะถ้าโชคดีนะคะพอดีแม่หมอฝันนะคะตอนแรกว่าจะไม่จะไม่บอกแล้วแหละแต่ว่าเอ่อมีบางอย่างทำให้แม่หมอเอ๊ะถ้าใครฟังถึงตอนนี้นะคะ แม่หมอฝันว่านะคะแม่หมอฝันเห็นหนอนไต่ยั้วเยี้ยหมดเลยนะคะ อ่าแล้วก็ไต่ยั้วเยี้ยในลอตเตอรี่นะคะ ไปตีเอาเองนะคะไต่ยัวเยียเต็มไปหมดเลยในลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่กี่ใบสองใบหรือสามใบนี่แหละค่ะ ไปตีเอาเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ น้อมรับแต่พลังงานที่ดีๆนะคะ อย่าลืมไปไหว้พระแม่ธรณีนะคะ ชีวิตจะได้ร่มรื่นในปี หกเจ็ด เดือนพฤษภาเป็นเดือนแห่งการทำบุญนะคะ ทุกคน แล้วคุณจะดวงเปิดชีวิตเปิดนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย see you ค่ะ